ก็สวัสดีนะครับผมก็รอด 2025 MGM SS8 นะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีแนะนำ map ใหม่มาแนะนำนะครับผม เพิ่งเปิดเมื่อ เขาสร้างวันที่ 17 เดือน 3 68 นะครับผม ก็เป็น map ใหม่เลยนะครับ <coughs> map นี้ก็คือจะเป็น map Weapon Fighting RNG นะครับผม ถ้าใครเคยผมเห็นผม stream แบบนี้ แบบแนวเนี้ย ก็น่าจะคุ้นคุ้นตานะครับผม เพราะผมเคยไอ้นี่อยู่ ก็เดี๋ยวในคลิปจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยครับ แต่แนะนำว่า แต่บอกก่อนนะครับว่าช่องผมสายฟรีนะครับผม กลับมาแล้วนะครับผม ก็กดไลค์ดักก้อนน่าจะมีอยู่แล้วมั้งอันนี้ มีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว เพราะเราเคยเล่นไว้นานแล้วแบบเนี้ย ไม่ใช่แบบนี้สิมันเป็นแบบ ก็เคยเล่นแล้ว แล้วก็อันนี้น่าจะมีแล้วมั้งอ๋อมีแล้ว เนี่ยอันนี้คือเกมดาบ และอันนี้คือเกม DX ก็ไม่ต้องเข้าแล้ว ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ 1,426 คนนะครับผม เล่นได้ 12 คน ไปเข้าเกมเลย อ๋อ เราก็กดนะครับ เสียง ปิดเสียงเลย นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็ กด AFK ไป แล้วก็เขาให้กด skill โอ้หายหมดเลย นี่นะครับ เกมก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็กด pause เพิร์ดนะครับผม เพื่อสุ่มหาดาบดีๆนะครับ อันไหนไม่ดีเราก็ลบทิ้งไป เรามาดูที่ร้านค้านะครับผม ว่าเผื่อมีคนสนใจนะครับผม แต่สำหรับผมไม่มีตังค์นะครับ เดี๋ยวนะ อันนี้ซ่อน อ๋อ ซ่อนได้ด้วยนะครับผม มาที่ร้านค้านะครับผม ฟรี ของฟรีใครก็ชอบนะครับผม แล้วก็ โอ้โห เยอะแยะเลย แล้วก็ ใครจะซื้อก็ซื้อนะครับ แต่เราไม่มีเงินนะครับผม แล้วก็ VIP 100 199นะครับ แล้วก็ Double Force นะครับผม ส่งเปิดได้2ช่องนะครับ599เฮ้ย อันนี้9บาท สิทธิประโยชน์สุดยอด กูมี3บาท ดีจริงๆ <laughs> ให้มันเถอะ แต่เราไม่มีตังค์ เขาให้เรากดตรงนี้นะครับผม แล้วก็กดดีที่สุดไปเลยนะครับ EQ Base นะครับ ใส่ได้3อันนะครับผม แล้วเราก็ ขายไปเลยแล้วกัน ขายทั้งหมด ขาย อันไหนที่เราไม่ใช้ก็อันนี้ไปนะครับผม และอันนี้คืออะไร อันนี้คือ แล้วก็กดไปเลยนะครับผม เราได้ก็คือได้นะครับ ได้ของดีมา เราก็ได้ไป ทิ้ง เดี๋ยวนะ เราสามารถกดทิ้งได้ไหม กดไม่เอาได้ไหม อันนี้คือแดชนะครับ ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราก็เดินลงไปนะครับผม จะขอให้เรา อันนี้คืออะไร สกิลโล คืออะไร หนึ่งม้วนไม่มีนะครับผม อันนี้เขาน่าจะให้สู้นะครับ แต่ละคนนะครับผม อันนี้60ใช่ไหม อ๋อ เขาให้เราสู้ได้นะครับผม ขายเหรอ โอ้เลือดเยอะ อ๋อ มีอัตโนมัติด้วยนะทุกคน โอ้21แล้วก็ AFK AFK ฟรีนะทุกคนตอนนี้นะครับผมแล้วก็ดูเลือดเราด้วย เราไม่มีเลือดนะครับ หนังสืออันนี้จะเป็น หนังสือนะครับผมก็คือคาถานั่นแหละและอันนี้น่าจะเป็น เวลนะครับผมก็คือ เป็น rebirth นะครับอันนี้น่าจะเป็นการเกิดใหม่ก็คือ rebirth นะครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเรายังโอ้โหแพ้ <laughs> เราก็ แค่นั้นแหละเรายังไม่ถึงกลืนหรอก อันนี้ขอให้ทำอะไรอันนี้น่าจะตีบวกป่ะอ๋อยังไม่มีตังค์ อันนี้คือ rebirth เราก็ถึง rebirth เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหเหมือนกันเลย rebirth ตัวเริ่มเลยเฮ้ย โอ้โห rebirth เหมือนอันนู้นเลย เหมือนกันเลย อันนี้ AFK นะครับอันนี้ก็คือที่ AFK ฟรีนะครับที่นี่ มีที่ AFK เราสามารถเดินเล่นได้เลยนะครับที่ AFK นะครับผม มีอะไรน่าสนใจไหมแบบนี้ แต่ผมอะชอบเล่นแหละแบบเนี้ย ตัวนี้ไหวไหมอุ้ยตัวนี้ยังไม่ไหวจะให้ลงตัวนู้น เดี๋ยวเรามาหาโค้ดกันก่อนดีกว่าทุกคน โค้ดน่าจะอยู่ใน Discord เดี๋ยวนะโค้ด ใน Discord น่าจะมี อยู่หน้าเกมนะครับโค้ดอยู่หน้าเกมนะครับ ที่มีมาแล้วก็คือ โค้ด ใส่ตรงไหน โค้ด โค้ดใส่นี่นะครับมาดูกันว่าโค้ดได้อะไรนะครับ WFR นะครับนี่คือโค้ดนะครับ ได้ XP Boost มา1อัน โอ้โหเพียบเลย Lucky Boost Stone Boost Low Speed 3อัน 4 3 5มาแล้วว่ะ ตายแล้ว <laughs> พอช่วงแรกๆสายฟรีแต่ยังสู้ไม่ได้หรอกนะทุกคนอย่างนี้แหละถ้าเราเล่นสายฟรีก็จะมาประมาณพี่นี่แหละ เราก็ เล่นตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันสำหรับสายฟรีนะครับผมเราจะเก่งช่วงหลังๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นม้วนนะครับ อะไร โบ๊ะ อุ้ย damage 200เนี่ย อันนี้ฟีโล อะไร โบ๊ะ โอ้โหธรรมดา ไม่มีอะไรมาตรฐานบูธ สมุดนะครับ200นะครับผมดีที่สุด ก็ประมาณนี้นะครับผม สายฟรีเราก็จะไม่มีอะไรมากก็จะประมาณนี้แหละสายฟรีโอ้47มาแล้วว่ะ ตรงเนี้ย ได้ไหมมันยังไม่ได้นะครับผมแล้วก็ ใกล้นี่ไปก่อนแล้วกันเราก็ปล่อยโซ่ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน โอ้ได้ไหว ไหวครับไหว เอาเปล่า เฮ้ย50มาแล้ว ไหวแล้วไหวแล้วน่าจะไหวแล้วนะ เราสามารถหนีได้นะครับพวก monster พวกเนี้ย เราสามารถหนีได้นะครับ teleport เอ้ยเดี๋ยวมึงตีอะไรบอสเอ้ยเดี๋ยวมึงตีอะไรน่ะ อ๋อไอเราก็นึกว่ามันตีอะไร แล้วเราก็จะได้สิ่งของอันนึงนะครับหมวกทองฟ้าหมวกท้องฟ้าคืออะไร หมวกท้องฟ้าเกาะท้องฟ้าแล้วก็เกงท้องฟ้านะครับใส่ เอาไหนอะ เวละ <laughs> หาย หายกางเกงกูหาย เดี๋ยวนะแล้วกางเกงพี่ละน้อง ฮัลโหลกางเกงพี่ละน้องกางเกงหายเว้ย อ่ะแล้วก็ไปลงอันเดิมนะครับผม ก็สำหรับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมันก็มีประมาณนี้แหละนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวกำลังประมวลผล อ๋อ มันมีหมดเวลาด้วยดีกว่า อันนี้600 damage ไหวไหมเนี่ย77อ้าวเวิงวางสู่ความเวิงวาง แล้วเห็นพระจันทร์แล้วน้องๆที่อย่างวะมันตีอะไรวะนะ มันตีอะไรกูน ตีอะไรก่อน อ๋อรู้ว่าหายไปไหน แม็ก HP 50% โชคดี 4% เอาหมวกที่ก็ส่วนมากของที่เราได้มานี่ก็น่าจะเป็น ของใส่นะครับสิ่งของมาใส่นะครับผม แต่ตอนนี้มันบั๊ก ตอนนี้ทำไม โอ้โหออกไม่ได้ด้วยมั้งน่ะ ใช่ ที่อย่างวะ ก็เนี่ยนะครับผมแบบนี้ก็จะประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากก็นี่แหละก็แค่ไอ้นี่ไปเรื่อยๆ10,000โอ้เยสเฮ้ยได้คนดี 1,200นะ เฮ้ยเอาอะไรวะ อันนี้อะไรอ่ะ โตนบูท โอ้97 อ่ะต่อเราก็ไปโจมตีต่อ มาละ โอ้บอสตายเร็ว บอสตายเร็วมาก เฮ้ยได้เกาะท้องฟ้ามาอีกแล้ว น่าจะเป็นเสื้อหรือเปล่าชุดนี้ ว้าวเสื้อสีฟ้าโคตรเท่ เฮ้ย damage เริ่มขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ยนี่โงกุลเลยนะเว้ย มาแล้วมาแล้ว โว้โคตรแรง damage พี่แรงมากน้องๆ ใครวะน่ะใครมายืนอยู่นั่นวะน่ะ เฮ้ยแรงแรง โอ้ย แรง ตาย ตาย โอ้ เฮ้ยหมี เฮ้ยหมี เฮ้ยหมีเฮ้ยหมีหมีกล้าหมีกล้าตบอย่างเดียว เฮ้ย damage แค่6เองนี่หว่าหมีอ่ะ เฮ้ยมี stamina เลยว่ะ แต่แรงนะเนี่ยลิงไม่ใช่ไอหมีตัวนี้แรงนะเนี่ย หมี damage 6เองนะเนี่ย แต่ถ้าโดน skill มันน่าจะทีเดียวตายอ่ะ โอ้ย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 ครึ่งหลอดโอ้โห โอ้ยไม่รู้กันว่าใครจะตายก่อน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเราชนะเว้ยเฮ้ย ยาเราชนะครับผม นี่เราได้เกาะใหม่เกาะหนึ่ง ได้หมวกอันนี้หมวกอะไรโอ้ max HP 150 max HP 150เลยเหรอ เราก็ rebirth นะครับ โอ้ เดี๋ยว rebirth อย่างนาน <laughs> rebirth โคตรโอ้โห120โอ้ damage มหาศาลมาก ตอนนี้มีเงิน 10,000 อัพอะไรได้บ้าง Legendary 350อันนี้มันของด่านหนึ่งนี่หว่า 100K 10 อันได้นักล่าผี เจ๋ง ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงอีกรอบหนึ่ง ลงรอบนี้แล้วกัน โอ้ทีเดียวตาย โอ้รอบเดียวทีเดียวตายเลย โอ้ยืดจากนี้เลย ทีเดียวจอดเลย ได้แต่หมวก ได้แต่หมวก อ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนชื่นชอบหรือเปล่านะแมปเนี้ย สำหรับผมก็จะเล่น อุ้ย แต่สำหรับผมก็จะเล่นเรื่อยๆนะครับจะเอามาลงเรื่อยๆนะถ้าใครชื่นชอบก็ขอสัก คนละไลค์นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ นี่เราเล่นมาตั้งนาน เราลืมเหรอเนี่ย นี่นะครับผม นี่ก็คือภาพเกมทั้งหมดนะครับ ที่ผมอธิบายมาเยอะแยะมากมาย แต่ลืมเปิดหน้าจอ แต่เราไม่แคร์สื่อ ทำคลิปเสร็จเราก็ลงเลย โอเคไหมครับ โอเคสิ ครับผม